แสนดีดูอะไรอะลูกหืม ฮะแสนดีดูอะไรอะคะตื่นเช้ามาแล้วแสนดีดูอะไรอะลูกอ๋อดู <laughs> ดูใครทำอะไรเนี่ย <laughs> แม่หนูไม่มีตังค์ใช้แล้วลูก <laughs> แม่หนูไม่มีตังค์ใช้แม่หนูก็เลยเอาตังค์ออกมาแล้วจะเก็บอะไรนะ <laughs> บอกว่าจะเก็บช่อไว้ <laughs> ให้แสนดีไว้รับปริญญาแม่จะได้เอาใส่แบงค์เทาๆใช่ไหม
ใช่
โอ้จะได้ใส่แบงค์เทาเข้าไปแทนนะโอ้โหแสนดี แสนดีตอนเนี้ยแม่หนูขอใช้มาต่อทุนก่อนนะลูกเออแม่หนูไม่มีตังค์กินข้าวแล้วแสนดี ไม่มีตังค์กินข้าวไม่มีตังค์ซื้อนมให้หนูแหละ ดีนะเนี่ยที่ หนูได้เงิน <laughs> เข้ามาวันนั้นน่ะก็จะได้มีตังค์ซื้อนมให้หนูเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นแม่หนูไหมแม่หนูมองการไกลขนาดไหนอะหมู ดูเพื่อนดูแม่เพื่อน
อันนี้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นดอกไม้ปลอมแต่มันสามารถใช้ได้นานเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม ดอกไม้ปลอมสามารถใช้ได้นานแล้วเอาเงิน
สอดใส่อย่างเดียว
ใบเทาใส่ได้ไหมอ่ะมันพอดีไหม วันไหนใบเทาบันไดแท้ได้ใส่เหรียญ10แสนดี <laughs>
ได้คอนเทนเนอร์นะ
บันไดบันไดใส่เหรียญ10อีหมู บันไดใส่เหรียญ10อ่ะหมูหมูน้อยใส่เหรียญ10ดีใจไหมลูกหนูจะได้ช่อเดียวกันกับแม่จะได้ประหยัดไง ไม่ได้ซื้อแล้ว หึ หนูรีบรีบโตรีบรีบจบปริญญานะลูก พ่อแม่ก็จะ ขนาดไหนละ โอ้โห แสนดีใช่ <laughs> บ๊ายบาย